มันหลุดเนาะพี่น้องสงสัยทั้งสิทธิ์บ่แห้งเนาะ เรียบร้อย
โอ้ my god
สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกะสิไปหาอยู่หากินอีกเนาะพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคย อันนี้ก็คืออุปกรณ์หากินของเฮาพี่น้อง คือว่ามื้อนี้เนาะอากาศฮ้อนเอาแห้งพี่น้องเฮาจะไปหาคล้องกระป๋อมเนาะ นี่ไม้คล้องกระป๋อมมาพี่น้องนี่ เฮาจะไปหาเลาะตามลักหัวตามต้นไม้เนาะบ่อนที่ว่าปลากระป๋อมมักอยู่นะเนาะเพราะว่าเฮาแต่ก่อนเฮาก็เคยไปคล้องเนาะ เวลาเฮาสิคล้องเราต้องผิวผิวผิวนุ่นน้อย อ่าต้องผิวแบบนี้ก่อนเนาะเพื่อเฮาจะคล้องแบบว่าบ่ให้มันแล่นไปปะเฮานะแบบให้มันแบบนิ่งนอนใจให้มันรับน้องเนาะ
แม่น
อ่ะสิเป็นจังใดกะไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเนาะพี่น้องไปกันเลยจ้า พี่น้องเห็นกระป๋อมอีกแล้วเนาะ นี่ ห้ามตีงเนาะจังหวะนี้ โอ้ย หลุดแล้ว ได้บ่ โอ้ยบ่ได้ตกตกพี่น้อง โอ้คือบ่ได้วะ เป็นน้ำไม้อันสายเนี่ยค่ะน้อง สายมานั้นเนี่ยค่ะเข่งโพด อุ้ยนี่พี่น้อง ได้แล้วได้แล้วหนึ่งโต
ไปไปต่อ
ปะ ไปต่อกันเลย พี่น้องเขาเห็นกระป๋อมอีกแล้วเนาะเอาสิมาโค้งกันเลย น้องผิวให้แน่ผิวอะไร
เฮ็ดแล้วบ่บวงมันนั่น
นี่จ้ะ
อย่าเอาใหญ่เกินไปเด้
เอาพอดีแล้ว
นี่เนาะพี่น้อง คอแดงๆนี่
ตื่นเต้น ตัวใหญ่ๆเลย โดนแล้ว อยู่กับบ่เป็น
โอ้ตัวนี้มันเก่งตัวนี้
เก่งเนาะ ผิวเป็นคน
สิได้อยู่บ่
มันอันมันเข้ายากเด้เนาะ
มาเบิ่งพักพี่
พี่พี่พี่น้องลูกลูก มันยากเนาะพี่น้องบ่อนี้มันเข้าถึงยากนะมันแบบอย่าโคกๆแน่
บอกเลยบอก
พาไปบ่อนใหม่พี่น้องถ้ามันขึ้นมาจังมาใหม่เนาะ พี่น้อง อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง ยังอีกตัวหนึ่ง
เอาขนาดวันนี้
เอาขนาดพี่น้องเลยเอาแบบบ่มีลมเลยบ่มีลมมีแรงเลยมื้อนี้
จะออกวะ
มา
ว่ามันกัดมือนะ
โอ้ น้องมันกัดมือเนาะ
น้องน้อยน่ะย่านกระป๋อมด้วยว่ามักคองกระป๋อม
บ่ว่าลุงน้อยยาน
แม่นโอ้ย
จับโอ้ยมันบ่กัดดอกเราต้องจับจับหลังมันเอานี่เอานี่สิจับนี่นะ
มักคองกระป๋อมแต่ว่าย้านกระป๋อมพี่น้องเอ้ย
เอาจับนม แม่ กระป๋องออกหลายขนาดมือนี้แม่
แม่เขาย้านกระป๋อมเลยแม่ นี่เนาะสีค้องเขาเสียออกเลย
ต้องระวังเนาะมันงับเก่งนะนี่นี่
โอ้งับเก่งขนาดแล้ว
พี่น้อง มา
ใส่เลย
ยันตัวนี้มันออกเนาะเวลาเอาลงต้องระวังนะ
อืม
อุ้ย นี่ สามตัว แม่หาแนวมัดแต่บอกแม่หายังมันอะไรวะ
กำเอา
จำมาเนาะไปไปนั่นแล้วแม่ ไปห้าสิบไปนี่มาน้องตะเกียบ
เสื้อผ้ามันหมื่นเลย
กับฟาง
ยังอยู่อยู่เนาะ
นี่นี่นี่กำลังหมูบเลย
ขึ้นต้นไม้
เอาลงจับ เชิงต้นไม้ พิ้วพิ้วลงเอาไปใส่ละ
นี่มันมันลบอยู่มันลบ
โอ้พิ้วพิ้วพิ้ว บ่เห็นหัวมัน โอ้ โต้อันนี้นะ มันหลุดเนาะพี่น้องสงสัยทางซิดบ่แห้งเนาะโอ้ยหลุดมันลงไปถูกหลุมแล้วไปไปบ่ได้วางนี้ไปวางใหม่ โอ้ย ก็พึ่งพึ่ง
โมเมนเพิ่ง
มิมเนาะ มิม
โอ้โหแหละ จักโตยัง
มิมมันเลยถูกทางใหม่
ปะ ไปหาเหยื่อรายต่อไป
เวลาเขาเบิ่งกระป๋องมันต้องเบิ่งคักๆเนาะบ่ว่าเขามันแน่มันบ่ค่อยเห็นหั้นนะ
ผิวผิว
นี่
เอา
นี่นี่ นี่
คล้องคล้อง
นี่เอาพี่พี่เอาซูมหน่อยไหม
โอ
อุ้ยเรียบร้อยเรียบ้ร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ my god
อุ้ยนี่นี่นี่พี่น้อง
ว้าว
มามามาจับเอาเลยวันนี้
สิทั้งแห้งวันนี้แหละ
โอ้แห้งๆวันนี้แหละมันจังเข้ามันจังอยู่ มื้อนี้เป็นผู้สาวของกระป๋อมเด้อมื้อนี้เด้อ
เอาใส่เลย
อุ้ยมันกัดสายอันนี้โน่ มา เราต้องสลั่นตัวนี้มันลงก่อนนู้นมื้อนี้เราใส่ของก็ดีได้
อืม ใส่นี่แหละ
เนาะ มันจะเห็นคักเนาะใส่นี่ผัด
แมน
คันใส่ของผัดแนมบ่เห็น
ไป
มา
ไปต่อ
ระวังแต่สะดุดแล้วมันเหี่ย
หาต่อไป กระป๋อมคอแดงเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไหน
งออยู่นะ
โอ้ยเร็วเร็วเร็วเอาซูมซูมซูม ให้ท่านผู้ชมมันเบิ่งก่อนนี่นี่นี่
อืม
ของข้อแดง
งออยู่เลยพี่น้อง พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะ ค่อยๆเด้อค่อยๆย่าง
ซูมก่อนเลย โอ้ยลูก
ยังพอได้เข้าซ้ำ
เข้าแล้ว เห็นบ่อันนี้มันจะอันนี้เนี่ย มันจุดเข้าแล้ว
เผาสิทธิ์แหงโพด ไปเลย
นี่ลงหลุมอะไร
ไป
ไปหาตัวต่อไป
อยากคล้องกระป๋อมแต่ผิวบ่เป็น
ตะกี้ผิวเป็นอยู่ใช่ป่ะอันแขวมันห่าง <laughs> ผิวอะไร
ผู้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  ผู้อยู่ทางผู้ ไปไป เลี้ยวไปเห็นข้อสีแดงๆ ฮะโอ้อยู่นี่ก็มี
มาแล้ว
โอเคโอเค
เร็วเร็วเร็วมันกระโดด
โดดไปใช่ละ
ต้นไม้
อ๋อมันโดดต้นไม้
ที่ออกนอกก่อน
โอ้มันคือรักแท้เนาะ
ต้นไม้เร็ว
เห็นอยู่บ่
เห็นป่ะ เห็นป่ะผิว เห็นบ่ทันอ่ะ เห็นบ่ทัน
บ่เห็น
เอาเข้านี่ขึ้นหัว ทำได้ซูมอยู่บ่ อุ้ยดีขึ้นเทิงแล้วพี่พี่ ซูมไหม
พาขึ้นสูงแท้
ตัวมันได้คอแดงอยู่
ไปไปไป โอ้ยพาผิวไก่แท้
มันสองตัว
ฮะ
นั่นสองตัว
บ่ ไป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  ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง
เรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เรียบร้อยเรียบร้อยมามา ยังอีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้เอาไว้ก่อน
โอเค เอา คือฝนจะตกอีก
จับจับไปจับมาก็รู้สึกยานอยู่เลย
อากาศยาน
มันจะคืออันกับแก้นะ
แม่นแล้ว อย่ามันงับมือ
ใครจะใส่ถุงมือเนาะใส่ถุงมือ
เอา
ลูกน้อยย่านกระป๋อง หนูมันขึ้นมาอย่ามันไปดิ
ยัน ปไปสะเหล่าลง
นี่ผลงานเด้อบนนี้เด้อผลงาน กระป๋อมสมัยสมัยเนี่ยขายแพงๆเนาะคอกเราดีกว่า
แม่น
ว้าวว้าว
บ่แม่นเพิ่นนั่น
เอามันไปแล้วบ่
ลี้แล้วบ่ อย่าเพิ่นลี้ปะปะ
อย่าเสียงดัง
เออเด้เด้เห็นอยู่เห็นอยู่
อะไร
เสาพี่
โอ้ย
เอาลี้แล้วลี้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อน เห็นบ่
ไม่เห็นนะ
เพิ่นลี้แหล้ว มันเพิ่นโตแล้วมั้ง
โซนเก่งใช่ไหมกระป๋อง ไม่เห็นเลย
ไปไปต่อ
หมาหมาแหล่นมาเนาะ มันแหล่ไป
มาเลื่อนมาก่อน
เฮ้ย น่ะกำลังไต่ขึ้นเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่ ซูมซูม
ต้นไม้
กำลังไต่ขึ้นต้นไม้เลย
สิทันเพิ่นอยู่บ่
เห็นไหม คิ้วคิ้ว
เปลี่ยนสีแล้ว
เออเปลี่ยนสีตามมานะ บ่เห็นวะโน่
บ่เห็นบ่ เออบ่เห็นอีหลี บ่เห็นอีหลีเลย
มันเปลี่ยนสีแล้วแน่บ่เห็นพี่น้องเลย
แม่น ปะไปต่อ
โอ้รักอีหลีกระป๋อม
เพื่อสิได้กินว่ามันง่ายเด้อ
คุณพ่อเพิ่นขายแพงเนาะ
แม่น
อย่าไปติเพิ่นซะ
ขีดละสิบพัน
บ่
แม่น โลละสี่ร้อย อันอากาศเอาแหละกระป๋อมออก
กระป๋อมหันหลายอยู่คะแนนมาคองได้พี่น้องเลยเนาะ
อืม
เสาแถวลุ่มคือสิมีเนาะ เนาะบอก
ว่าอยู่ นี่ไปทางนี้ก็ได้
ไปบ่อนที่แบบมันมีรักงอหลายๆพี่น้อง
ต้นไม้
อุ้ยพี่น้องกระป๋อมใหญ่ น้องกระป๋อมใหญ่
เห็นแล้วหัวสีแดงๆ
น้องซูมซูม
หัวสีแดงๆเลย อุ้ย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 
ซูมแหละ
ของใหม่ของใหม่ของใหม่ โอ้ยเสียดายดิ
เสียดายมันตัวใหญ่ ดิดิดิ
มันหลุด
สองตัวเลยโด
บ่
โอ้ตกลงมาคือตัวนึง
มันหลุดพี่น้องเอ้ย แล้วและคันตกลงมา
ต้องถ่ายให้มันขึ้นใหม่พี่น้องเว้ยเพราะมันตกแล้ว สองตัวมันตกมาทางนี้ เห็นแล้วพี่น้องกระป๋อมกระป๋อมท่อแดง
กระป๋อมคอแดง จัดไปจัดไป โอ้ย ไปแล้วบ่
ร้อย
สุดยอด สุดยอด
พาไปหลายเถื่อเนาะแต่ยังได้อยู่
โอ้
เนาะ
เอา
จับบัดนี้
โอ้ย กระป๋อมเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีไปตามมันสีต้นไม้เนาะ
แมน
ถ้ามันออกแดดแล้วมันเป็นสีแดงพี่น้อง
เขาห่มเป็นสีดำ ผิวจนคอแห้งแล้วตอนนี้
จะเอาน้ำไปเมื่อกี้ เพราะว่ายังสิไปไกลอยู่ได้ไปผู้ สุน
ไปโอ้ย
อ้าว
อ้าว
พี่น้อง
ยังอยู่ ยังอยู่
เอานี่มันคือโหลดวะมันบ่ลงอันนี้นะเอาของมาเลยบ่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
เอาของมาเลยบ่
ฮันนี่ฮันนี่มา
กดเกิบก่อน
เห็นบ่
อืม ยังบ่เห็น
โอ้ย
ลูดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่นะ ใส่แหยงแล้วพันลูด
จับรถนะ มีนั่นอยู่ เป็นไปได้เสยเนาะ
พอดีได้หอคอหอบสอง
เป็นไปได้เสยเนาะว่าคนย่านกระป๋อมมาคล้องกระป๋อม ว่ามันย้านอย่างดอกย้านมันครบมือ ปะมานี่ Go to the ทุ่งนา ไปต่อกันเลยเนาะวันนี้ โธ่อิหยังนี่
โอ้มักม่วงคือใหญ่แท้เนาะ เป็นตะกอยเจียวปลาแดกแท้ พี่น้องตอนนี้เฮากะมาแล้วเนาะพี่น้องเฮากะ ได้สำนี้เลยเฮาสินับให้เบิ่งเนาะว่าได้จักโตเนาะเฮามาแต่ของกระป๋อมแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่งโตสองโตสามโต สามสี่ห้าหกเจ็ดว้าวได้เจ็ดโตพี่น้องนี่เบิ่งนี่ แต่ละโตนี่แบบบ่แม่นได้มาง่ายๆเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าต่อเขาเจ้าเด้อไปอันซื้อกระป๋อมเนาะโบติโบติว่าเพิ่นขายแพงเนาะพี่น้องคือว่า กระป๋อมหั่นต่อไปคล้องนะเห็นหลายอยู่แต่ว่าเฮาคล้องบ่ได้เนาะคือบางเทื่อเฮาคล้องไปแล้วมันก็หลุดนะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี บ๊ายบาย